โอเค สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่านะฮะสำหรับตัวของ Minecraft Cobblemon หนึ่งร้อย วันนะฮะ ก็รอบนี้นะครับอาจจะไม่ได้ทำเป็นแบบ episode ยาวๆแบบร้อยวันทีเดียวนะฮะ อาจจะทำเป็น อี พี นะ เพราะว่าผมไม่ค่อยจะมีเวลาแบบเยอะขนาดนั้นนะครับ คิดว่าจะค่อยๆทำไปจะดีกว่านั่นเองนะครับนะครับ พอดีว่าช่วงนี้นะฮะก็มีเทรนด์นะครับสำหรับทีมโปเกมอนตามวันเกิดนั่นเองนะครับ ซึ่งรอบนี้นะครับเราจะใช้ตัวของ ChatGPT นะครับในการช่วยจัดทีมให้เรานะครับว่าเราจะต้องใช้ทีมประมาณไหนนะ สรุปแล้วนะครับผมได้โปเกมอนตามนี้เลยนะครับ เปลี่ยนนะฮะก็คือรีเซ็ตทุกอย่างเลยนะ ทาง Level Cap นะครับ แล้วก็เปลี่ยนคนที่เราจะต้องต่อสู้อย่างเช่น Gym Leader เนี่ย ก็จะเปลี่ยนไปเป็นคนที่มีชื่อว่าวาเลริโอหรือว่าวาเลริโอแล้วตอนนี้ Level Cap เราโอเคเรียบร้อยแล้วฮะ ตอนนี้ Level Cap ของเราไปที่ ยี่สิบห้า แล้ว ผมก็พก Aerodactyl ติดตัวมาตัวหนึ่งนะ คือผมไม่จำเป็นจะต้องใช้แบบทุกตัวนะครับภายในทีมที่จัดนะ แต่ว่าเวลาถ้า battle เนี่ยเป็นไปได้นะครับ ผมก็อยากจะใช้ทุกตัวนั่นเองนะครับมิวทูนะ อันนี้ใช่ปะใช่มิวทูนะครับ ก็ยังไม่ได้เล่นเลยอะ่ะทำไมมันหน้าตาอย่างนี้วะ ตอนนี้ติดตัวก็คือมี Dynamic Band นะฮะ แล้วก็ตัวของแหวนเมกานะครับ และแน่นอนว่าในซีรีส์นี้โปเกมอนในทีมผมจะต้องตามหาใหม่ทั้งหมด และตัวแรกที่ผมออกไปตามหานั่นก็คือลาปัสนั่นเองครับ เพราะในซีรีส์ที่แล้วผมได้ลาปัสตั้งแต่วันแรกๆเลยนะครับ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะหาง่ายอะนะ แต่เพราะว่าตามหายังไงก็ไม่เจอสักทีครับ ผมก็เลยจะต้องทำเบ็ดในการจับโปเกมอนตัวนี้นั่นเองครับ แต่ว่าผมยังขาด template ในการทำอุปกรณ์นะครับ ผมก็เลยต้องไปตามหา Prismarine Shard ครับ แต่ว่ามันไม่ได้มี guardian เหมือนปกติอะครับ ผมก็เลยจะต้องไปตามหาด้วยวิธีอื่นก็ damn เวลห้าสิบและในระหว่างนั้นผมก็ได้เจอกับเทพตัวใหม่ครับ นั่นก็คือ Villager นั่นเองครับ ซึ่งถ้าถามว่าผมจับได้ไหม ก็ไม่ครับ เพราะว่าโปเกบอลหมด และระหว่างทางผมก็ได้เจอกับยิมใหม่ครับ นั่นก็คือยิมพิษนั่นเอง ผมก็เลยเข้าไปขโมยของนั่นแหละ พอ mark เสร็จแล้วผมก็มาตามหาเจ้านี่ครับ นั่นก็คือเจ้าฮอสซีหรือว่าทัตสึนั่นเองครับ ซึ่งมันมีโอกาสที่จะ drop ตัวของ Prismarine Shard เฮ้ย เราขี่ไป battle ไปได้หรอ แบบนี้ก็โหดอะดิ เฮ้ย drop drop มา เฮ้ย ได้อะไร โอเคได้แล้ว Prismarine Shard จากนั้นผมก็รีบกลับบ้านให้ไวเลยแหละครับ แล้วก็ไป craft เจ้าตัวของเบ็ดอันใหม่มาแล้ว อันที่สอง Ultra Ball Right click to apply bait ใช่ครับ เราจะต้องใช้เบอร์รี่เป็นเหยื่อในการตกโปเกมอนด้วยแหละครับ และในระหว่างนั้นโปเกมอนของผมก็เริ่มจะหมดแล้วครับ ผมก็เลยลงเหมืองไปหาทอง แต่ว่าผมก็มีไอเดียที่ดีกว่านั้น นั่นก็คือการลงไปที่นรก แล้วก็ไปขุดเอาทองในนรกนั่นเองครับ แล้วก็มาเก็บเกี่ยวแอปพลิคอตที่บ้าน แล้วก็มาทำเป็นโปเกบอล แค่นี้โปเกบอลของผมก็น่าจะเหลือใช้ไปอีกหลายวันเลยแหละครับ จากนั้นก็มาตกปลากันต่อ เท่าที่ผมถาม ChatGPT เขาบอกว่าเจ้าลาปัสเนี่ยมันจะเกิดที่ทะเลมาก ผมก็แอบงงๆอยู่เหมือนกัน เพราะว่าไปดูเปอร์เซ็นต์ที่ Frozen Ocean ก็เหมือนจะเยอะกว่า สรุปผมควรเชื่อใครกันแน่เนี่ย หมดละฮะ โอ้ my god ฮุกผมแบบ เบ็ดหมดแล้ว ผมก็เลยไปหาตัวอื่นก่อนครับ และแถวๆบ้านผมก็มีไบโอมซากุระพอดีครับ ผมก็เลยมาสำรวจที่นี่ และก็โชคดีครับที่ผมเจอกับริโอรุ ซึ่งเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากๆเลยครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง และนี่ก็จะเป็นตัวแรกในทีมของเราที่จับได้ครับ ยูแทง อ่ะ ลูคาริโอ ลูคาริโอ เดี๋ยว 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 ลูคาริโอ what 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 เดี๋ยวนะ ถามจริง <laughs> คือโปเกมอนตัวแรกเราก็ซัดลูคาริโอเลยฮะ แต่เลเวล ยี่สิบเก้าอะดิ มันมีลดเลเวลปะอุ๊ยเชี่ย อ้าวได้เลย เฮ้ย คือ คือเราสร้างบ้านตรงนี้เลยไหม <laughs> ไม่ต้องไปไหนแล้ว คือโปเกมอนโหดเกิดตรงนี้เลย จากนั้นผมก็ออกไปตามหาเจ้าโทเกปี้ที่ไบโอม Flower Forest ครับ โอเค สรุปคือได้แล้ว เออ คิดถูกจริงๆที่มาที่นี่ ได้ตัวนี้พอดีเลย โอเค ไม่ได้เฟล็กแล้วนะทุกคน แล้วก็มีจับเพิ่มอีก สองสาม ตัวนะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ของมันออกง่ายมากๆครับ แล้วก็ผมก็หาตัวที่มีสถานะหรือว่า stat ค่อนข้างจะดีนั่นเองนะครับ เอาไว้ใช้งานนะ จากนั้นผมก็เดินทางไปที่ทะเลทรายครับ เพื่อไปตามหาตัวของโกลิฟหรือว่าการ์ดี้นั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้เหมือนจะเป็นโมเดลใหม่หรือเปล่า หรือว่าผมอาจจะแก่ก็ได้ เพราะว่าร่างที่ผมเคยชินไม่ใช่ร่างแบบนี้ ด่วนๆเอ๊ะ อ๋อได้เลย ว้าว คือได้แบบได้เลยแล้วเลเวลยี่สิบด้วยแบบนี้ใช้ยาวๆฮะ นี่ห้าสิบเก้าก็ถือว่าได้อยู่นะ Attack เต็มเลยครับ ผมน่าจะจับตัวนี้แต่เพศผู้เหมือนกันฮะ อืม ตัวนี้ balance สุดแล้ว ถ้าจะใช้ก็ใช้ตัวนี้แหละครับ โอเค จับไม่ยากนะตัวเนี้ย และในระหว่างที่ผมตามหาตัวของลอส ผมก็ได้เจอกับรีโอรุอีกตัวหนึ่งครับ ซึ่งเลเวลของมันอยู่ต่ำกว่า level cap ครับ นั่นทำให้ผมสามารถใช้ตัวนี้ในการ battle ได้ ผมก็เลยจะต้องจับตัวนี้มาใช้งานก่อนครับ ถึงค่า stat ต่างๆ มันจะไม่ได้ดีเลยก็ตาม กัดมันจะตายป่ะวะเฮ้ย เซนรถได้ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยนิดเดียวเอง อ่ะ Flame Wheel ไปเลย เชี่ย ลืมไป ว่ามันเป็นท่าต่อสู้นี่หว่า เอ่อใช้อะไรดี โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ตัวนี้ที่เลือดเยอะๆใช่ปะ เฮ้ย ง่วงแล้วง่วงแล้วง่วงแล้วดี โอเค <laughs> หลับแล้ว หลับแล้ว Flame Wheel อุ้ยยี่ห้าได้อยู่ เฮ้ย ไม่ใช่รันดิ จับจับจับ โอเค จับง่ายเลยฮะ ในระหว่างการหาโปเกมอนเนี่ยผมก็มีแอบไปต่อสู้เพื่อฟาร์มเลเวลกันด้วยครับ อุ้ยดีนะครับได้ที่เราใช้โลคาริโอล็อกสแมัชเลย เฮ้ย หลับอยู่นี่หว่าลืมไป อ่ะเผื่อฟื้นเฮ้ยฟื้นแล้วนี่หว่า นี่ไง แต่ลดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ เพิ่ม defense ด้วย อ้าวเรียบร้อยฮะ ชนะแล้ว ฉากเลยไง ฮะ เฮ้ย เชี่ยฉากโอ้ เออว่ะมันเป็นท่าต่อสู้นี่ว่ะไอ้นี่มันเป็นท่า ปกติ ชิบหายแล้วครับ ขอชิงกัดก่อน โอ้ธาตุหิน เฮ้ย <laughs> จะได้ตีก่อน ชนะแฮะ ก็แพ้ เกือบแพ้ อ้าว โปเกมอนเราแล้วแคปถึงแล้วฮะ อุ้ย เกิดพอดี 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 โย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 ขอเป็นผู้หญิง สาธุ สาธุ ผู้หญิง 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 ตัวเพศหญิง ตัว อยู่ไหนวะ เพศหญิง yes yes อะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนี้ อุ้ยได้เลย ได้เลย เนี่ยผมชอบมากเลยอะเป็น teleport ได้นี่แหละ จากนั้นผมก็ได้พัฒนาร่างของน้องให้กลายเป็นเคลเลียครับ เย้ จากนั้นผมก็มาเพาะพันธุ์เจ้าตัวของออรันเบอรี่ครับ เพื่อเอาผลของมันไปทำเป็นเหยื่อในการตกปลานั่นเองครับ เพราะว่าผมจะหาตัวของลาปัสแล้วนั่นเอง <laughs> ปลาซิลอีกแล้ว โอ้ยแพนกวินว่ะ ตอนนี้ออกยากอยู่นะทุกคน ถ้าถามว่าตกนานแค่ไหนก็ดูวันเอาละกันนะครับ บอกเลยว่าโคตรจะนาน และในที่สุดก็ได้สักทีครับ เจ้าตัวของลาปัสบอกเลยว่าไม่ง่ายเลยนะครับในการจับรอบนี้รู้สึกว่าอัตราหรือว่า rate เนี่ยเหมือนจะน้อยลงหรือเปล่านะ หรือว่าผมแค่โชคไม่ดีเอง จากนั้นผมก็ไปที่ jungle ครับ เพื่อไปตามหาตัวของบูบาซอร์หรือว่าฟูชิกิดาเนะนั่นเองครับ ผมนี่ใช้เวลากับเจ้าตัวเนี้ยเยอะมากที่สุดแล้วมากไม่แน่ใจนะ แต่ความรู้สึกของผมคือแบบนั้นอะแล้วคือตัวที่เกิดดันไม่ใช่ฟูชิกิดาเนะนะครับกลายเป็นว่าซาชาหรือจาโนวีเนี่ยเกิดเยอะมากๆเลยครับ เกิดบ่อย สุดๆเลยนะ ทั้งๆที่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเท่ากันนะครับ หรือผมควรจะเปลี่ยนตัว main กลายเป็นตัวนี้ดี จนผมต้องถ่อมาที่นี่ครับ นั่นก็คือ Tropical Island เพื่อมาตามหาเจ้าบูเบอร์ซอร์โดยเฉพาะเลยแหละครับ และทุกคนคิดว่าผมจะได้เจ้าบูเบอร์ซอร์วันที่เท่าไหร่ คอมเมนต์เลยครับ